สลามและสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาชมมัสยิดกรือเซะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถาน เป็นศาสนสถาน แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดปัตตานีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมัสยิดกรือเซะนะครับ เป็นมัสยิดที่เก่าแก่นะครับ ที่มีอายุมากกว่า 400 ปีกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็พาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศในมัสยิดกรือเซะนะครับ ซึ่งวันนี้มีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวมาเลเซียนะครับ มากันหลายคันรถบัสแล้วก็รถตู้กันเลยทีเดียวนะครับ บอกได้เลยนะครับว่ามัสยิดกรือเซะแห่งนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าทุกๆ วันหยุด และเกือบจะทุกวันนะครับ มีนักท่องเที่ยวลงมาถ่ายรูปมาชมบรรยากาศนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามแบบสไตล์ แบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกนะครับ ซึ่งเป็นการออกแบบนะครับที่สวยงามมากเลยนะครับทุกคน เป็นที่ชื่นชอบในการมาชมของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาถ่ายรูปแล้วก็เก็บบรรยากาศ ซึ่งวันนี้จะเห็นได้ว่ามีแต่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเท่านั้นนะครับที่มา ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยหรือว่าเป็นคนพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ พอมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาเที่ยวกันเยอะแยะนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่มีรายได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ขายลูกชิ้นผลไม้ หรือว่าอาหารการกินต่างๆ นะครับ ซึ่งก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนบริเวณนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับเพื่อนๆ ท่านใดนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัด หรือว่าอยู่ในจังหวัดอื่น แม้แต่กระทั่งที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียนะครับ ก็สามารถที่จะมาแวะท่องเที่ยวมาถ่ายรูปโดยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ ในส่วนของมัสยิดกรือเซะ แล้วก็จะมีติดในส่วนของประวัตินะครับ ในส่วนของตำบลตันหยงลูโละ แล้วก็ประวัติของมัสยิดกรือเซะเป็นอย่างไร ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของตันหยงลูโละนะครับ ส่วนใกล้ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นสำนักงานย่อยนะครับ ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีนะครับ ซึ่งสถานที่แล้วก็อาคารนี้สวยงามมากเลย โดยเฉพาะในช่วงที่อยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่นี่สวยงามมากกันเลยนะครับทุกคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็เชิญชวนเพื่อนๆ ทุกคนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมความสวยงามของมัสยิดกรือเซะได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เจอรถบัสของชาวมาเลเซียเข้าในหมู่บ้านด้วยนะครับ